อัปเดตแผนทองคำนะครับผมประจำวันที่ สิบ ครับเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดีครับมาดูทิศทางทองคำกันต่อนะครับว่าราคาครับจะไปทางไหนกันต่อนะในส่วนของวันนี้ครับใครที่เข้ามารับชมแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กดติดตามช่อง Mike เทรดตามกราฟไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับโบรกเกอร์ FBS นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับที่เทรดเดอร์หลายล้านคนทั่วโลกเลือกใช้นะครับผมก็ฝาก FBS ไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากสนใจเปิดบัญชีเทรดครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมในเดือนนี้นะครับผมก็จะมี quest วันเกิดนะครับกับ FBS นะครับผมฉลองครบรอบ สิบหก ปีนะครับผมเรียกว่าเป็นโบรกเกอร์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานเลยนะครับหากท่านไหนที่สนใจลงทะเบียนครับสอบถามเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับผมหากลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีโบนัสนะครับต่างๆให้ด้วยนะสอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่แอดมินเลยนะครับนะครับ ไปโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูทองคำกันนะครับผมในส่วนของวันนี้ราคาจะไปทางไหนกันต่อนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดู time frame day กันก่อนนะครับเรียกว่า day เนี่ยอันนี้เป็นแนวเดิมนะครับที่ผมให้ไว้ในในส่วนของ คลิปที่แล้วนะครับผมก็ในส่วนของ day ครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยยังคงเป็น doji อยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะไปได้ทั้งสองทางนะไม่ว่าจะขึ้นหรือก็ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับผมก็เป็นแนวเดิมนะครับคุณผู้ชมแนวรับวันนี้ครับยังมองไว้ที่ สองแปดแปดสี่ อยู่นะโซนนี้ครับใน time frame เล็กเนี่ยยังมองว่าเป็น liquidity ที่รอราคาเนี่ยไป test อยู่นะครับผมก็ให้ไว้เป็นโซนแนวสำคัญของ อ่าวันนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าราคาทุบลงไปต่อนะครับแนวต่อไปจะอยู่ที่ สองแปดหกหก นะครับแล้วก็แนว สองแปดสี่ห้า ครับยังคงเป็นแนวรับที่แข็งแรงอยู่นะครับผมราคาปัจจุบันครับ สองพันเก้าร้อยสิบ นะครับผมก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยยังอยู่กลางๆอยู่ก็มีโอกาสที่จะไปได้ทั้งขึ้นและลงพอๆกันเลยนะในส่วนของวันนี้นะครับก็รอติดตามราคากันนะแล้วก็ในในในวันจันทร์เนี่ย คิดว่า ราคาครับมีโอกาสที่จะพักตัวนะครับผมอยู่อยู่ในกรอบนี้อยู่ถ้าหลุดถ้าหลุดลงมาแรงๆเนี่ยแนวรับ สองแปดเก้าสาม ถึง สองแปดแปดสี่ เนี่ยมองว่าน่าจะไม่ไม่ได้แบบทุบหลุดลงไปแรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมน่าจะมีรอบเด้ง rebound กันขึ้นมาได้ต่อนะแต่อีกกรณีนึงถ้าเกิดราคาเนี่ยไม่สามารถลงไปได้นะครับแล้วก็ในตลาดบ่ายเนี่ยเขาเริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับผมสมมุติว่าในตลาดบ่ายเนี่ยสามารถชนะแนวต้าน สองเก้าแปด อ่า สองเก้าหนึ่งแปด นะครับที่ราคามาทำตอนตอนเมื่อเช้าได้นะถ้าเกิดมีแท่งพุ่งขึ้นมาเต็มแท่งเนี่ยโอกาสที่ราคาจะไป สามแปดสี่สี่ แล้วก็ ห้าหนึ่ง เนี่ยมีสูงนะครับผมก็ให้แนวต้านไว้ที่เดิมนะครับสามแนวนี้อยู่นะครับซึ่งแนวต้านสำคัญก็จะอยู่ที่ สองเก้าสี่สี่ ถึง สองเก้าห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับผมของเชิงเทคนิคนะครับผมก็ให้ไว้โซนด้านบนกับโซนด้านล่างตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของข่าวนะครับ ใน Forex Factory นะครับในวันนี้ครับโอ้โหไม่มีกล่องแดงเลยนะครับจะเป็นกล่องเหลืองทั้งหมดเลยแล้วก็ภาพรวมข่าวในอาทิตย์นี้ครับก็จะมีวันพรุ่งนี้นะที่เป็นกล่องแดงครับของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็วันพุธครับจะเป็น ซี พี ไอ อ่านี่ครับข่าววันพุธนี่ก็จะเป็นนะข่าวที่แรงเลยนะครับเรามาดูว่าอาจจะเลือกทางตอนวันพุธก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็วันพฤหัสครับก็จะเป็น Core พี พี ไอ นะแล้วก็ในส่วนของวันศุกร์ครับจะเป็นข่าวกล่องแดงสองกล่องแต่อันนี้คิดว่าไม่น่าไม่น่าแรงมากนะครับ เราก็จะไปโฟกัสตรงข่าว ซี พี ไอ ในค่ำคืนวันวันพุธกันนั่นเองนะครับในวันนี้ก็เทรดในกรอบได้อยู่นะเพราะว่าไม่มีไม่มีกล่องแดงเลยนะครับผม อ่ะยังไงลองไปวางแผนกันดูนะครับ โอเคครับแล้วเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็หากใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับสามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลยและหากใครที่สนใจอยากที่จะเข้ากลุ่มเรียนรู้นะครับ Protrader ครับสามารถเปิดบัญชีเทรดนะครับกับลิงก์ของทางโค้ชนะครับผมก็จะได้ลิงก์นะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มเรียนรู้ Protrader นะครับจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมดูแลอยู่นะก็จะมีเป็นอ่าเขาเรียกว่าเทคนิคต่างๆนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเทรดใหม่นะครับจะไปถึงการวิเคราะห์เทรดได้แล้วก็สามารถทำกำไรได้จริงในตลาดนะครับผมอันนี้เป็นคลาสฟรีนะครับที่จัดทำขึ้นนะครับกับ Broker FBS นะครับผมก็สอบถามรายละเอียดนะครับในส่วนของคลาสตรงนี้ได้ที่แอดมินได้เลยนะครับ อ่ะสุดท้ายครับขอให้ทุกท่านครับพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ